สวัสดีครับ เกษตรวันหยุดก็พามาชมไผ่บงหวานเมืองเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นเพาะเมล็ดที่ผมซื้อมาพร้อมกันกับ ต้นที่กลายพันธุ์ตามคลิปก่อนที่ผมได้เสนอไปครับ อันนี้เป็นไผ่บงหวานเมืองเลยนะครับ เป็นต้นตำรับของเขาเลย ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ผิวด้านนอกเขาก็จะมีเหมือนแป้ง คลุมผิวไว้นะครับ ตัวนี้เป็น ออกสีออกขาวๆแบบนี้ครับ ก็ลำปกติถ้าเทียบกับตัวที่กลายพันธุ์นี่ลำก็ยังเล็กอยู่นะครับ มาดูลำที่ใหญ่ ลำที่ใหญ่ก็จะประมาณนี้ครับ แต่ว่าเมื่อเทียบกับตัวที่กลายพันธุ์ในคลิปก่อนที่ผมให้ดูก็ยังเล็ก กว่ากันอยู่มากพอสมควรครับ ตัวนี้อันนี้เป็นไผ่บงหวานเมืองเลยที่ผม ซื้อมารุ่นเดียวกันกับ กอที่ผมได้นำเสนอไปก่อนหน้านั้นแล้วว่ากลายพันธุ์นะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับในส่วนของลำพวกนี้นะครับ ก็จะไม่หนาเหมือนกอที่ผมพูดมานะครับ ที่บอกว่ากลายพันธุ์เนี่ยครับ สังเกตดูว่าถ้ากอไม่หนาถ้ากอไม่หนาแบบนี้ก็แปลว่าความดกของเขานี่จะสู้ตัวที่ผมให้ดูคลิปก่อนไม่ได้นะเป็นตัวที่กลายพันธุ์นี่ตัวนั้นเนี่ยจะหน่อดกแล้วก็ออกหน่อตลอดทั้งปีแต่แต่ตัวนี้นะครับ หน่อก็ดกใช้ได้แต่ว่าดกน้อยกว่าตัวที่กลายพันธุ์มาตามคลิปก่อนที่ผมได้นำเสนอไปแล้วเนี่ยครับอันนี้เป็นไผ่บงหวานเมืองเลยต้นฉบับนะครับ แต่ตัวนี้นะครับอันนี้ไปดูหน่อของเขาเนี่ยครับ หน่อของเขาเนี่ย ประมาณนี้แต่ว่าหน่อของเขานี่มีไม่มีรสชาติขมนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้กลายพันธุ์เหมือนกออีกกอหนึ่งที่ผมได้เสนอในคลิปก่อนเนี่ยตัวนี้ก็ยังคงรูปแบบของไผ่บงหวานเมืองเลยปกตินะครับหน่อก็มีลายนิดหน่อยแต่ว่าลายไม่ชัดเจนเหมือนเอ่อคลิปก่อนที่ผมได้ทำให้ดูครับ อันนี้หน่อก็จะประมาณนี้นะครับก็ ไผ่พวกนี้นะครับผมก็ไม่ได้บำรุงใส่ปุ๋ยใส่อะไรเลยนะครับปลูกตามธรรมชาติเลยครับ คุณพ่อท่านดูแลไว้ให้ผมก็เอามาปลูกไว้นี่ครับคุณพ่อท่านดูแลก็ พี่ญาติพี่น้องก็ได้ มาเอาหน่อไม้ไปแกงอยู่บ่อยๆครับทีนี้ แต่ว่า ลักษณะพื้นฐานของไผ่บงหวานเมืองเลยนี่ก็จะมีลักษณะพื้นฐานก็คือ ลำนี้ก็จะมีเหมือน เอ่อ มีสีขาวมาทาอยู่ด้านนอกนะครับพอบางๆนะครับแล้วก็เป็นหน่อที่เป็นไผ่ที่เป็นไผ่พันธุ์เบานะไผ่พันธุ์เบาคือว่าเป็นไผ่ที่ออกนอกฤดูได้นะครับถ้าได้ปุ๋ยได้น้ำในช่วงหน้าแล้งก็ให้ปุ๋ยให้น้ำเข้าไปเนี่ยเขาเขาก็จะออกนอกฤดูนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไผ่พันธุ์หนัก จะไม่ออกหน่อนอกฤดูนะครับแม้ว่าจะได้ปุ๋ยได้น้ำก็ตามเนี่ยไผ่บงหวานเมืองเลยพวกนี้นะครับจะเป็นไผ่พันธุ์เบาซึ่งเหมาะที่จะทำการค้าก็คือ ปลูกเพื่อขายหน่อนะครับแต่ว่าถ้าปลูกเพื่อขายลำนี่ให้ใช้พันธุ์อื่นนะครับเพราะว่าไผ่บงหวานเมืองเลยนี่ลำจะไม่ค่อยสูงไม่ค่อยใหญ่ครับก็จะก็จะประมาณนี้ครับแต่ว่าถ้าทำหน่อขายนี่หน้าแล้งนี่กิโลละหลายบาทอยู่นะครับอันนี้ก็น่าสนใจครับท่านใดที่ปลูกอยู่ก็คงจะรู้สรรพคุณของไผ่บงหวานเมืองเลยได้ดีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ นำเสนอไผ่บงหวานเมืองเลยเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ